สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวกับพี่น้อง ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอย ศิริชัย ซ้อแอน อรดี พี่น้อง มื้อวานนี้ซ้อแอน ลาวก็โพสต์รูปผัวลาวพี่น้องจ๋า บอสบอย ศิริชัย ลาวบ่นุ่งเสื้อพี่น้อง ซ้อแอนลาวก็โพสต์แบบนี้พี่น้อง เอ๋า คือถอดเสื้อแบบใด ให้ไผเบิงธุระ ว่าซั่นพี่น้อง ซ้อแอน อรดีกับบอสบอยเป็นตาฮักคักพี่น้องจ๋า บอสบอยลาวก็เฮ็ดมือเฮ็ดตาใหญ่ๆ แล้วก็เฮ็ดมือไหว้ๆๆ ซ้อแอนลาวก็บอกหยุด ว่าซั่นพี่น้อง โอ้ย เป็นตาฮักคักพี่น้องจ๋า คู่นี้เพิ่นแซวกันเล่นเป็นตาฮักคัก บอสบอยกับซ้อแอนพี่น้องจ๋า ให้เบิ่งนำแน่ครับผม FC อยากเบิ่งจ้า ว่าซั่นพี่น้อง ดีกว่าถอดกางเกงนะ ว่าซั่น <laughs> แฟนคลับแฟนเพลงก็แซวเล่นพี่น้อง ว้าย ว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นก็ฮู้จักกันพี่น้องจ๋า พ่อคือสายตาแบบนั้น แอนเอ๋ย สู้เขาเด้อหล่า ว่าซั่นพี่น้อง เป็นตาฮักคักพี่น้องจ๋า <laughs> บอสบอยกับซ้อแอน เป็นตาฮักหลายจ้า มิมบาดนี้หวงกันแล้ว ฟินครับ ว่าซั่นพี่น้อง ธุระ ฮ่าฮ่าฮ่า ว่าซั่น เฮ็ดหน้ายั่วพร้อมเด้ซ้อ ว่าซั่น โอ้ย พี่น้อง ไม้เรียวในมือแม่แอนสั้นแล้วพ่อบอย ว่าซั่น เป็นตาฮักคักพี่น้องจ๋า หึงเราแม่นบ่ครับ ว่าซั่น ไผสิบ่หึง โอ้ย กับผัวเมียเพิ่นเนาะพี่น้อง ผัวกับเมียฮักกันแพงกันล่ะพี่น้องจ๋า เป็นตาฮักคักพี่น้อง อากาศก็บ่ฮ้อนเด้ ซ้อถอดเฮ็ดหยังบุ ว่าซั่น <laughs> มื้อนี้อากาศเย็นเด้จ้า คือถอดเสื้อเนาะบอส ว่าซั่น โอ้ย พี่น้อง แฟนคลับแฟนเพลงก็แซวเล่นกับซ้อแอนไปเลยเด้พี่น้อง ตัวจริงพี่แอนน่ารักมากค่ะ สวยมากค่ะ ซ้อแอน อรดี หน้าตาทำตายั่วยวนแม่แอนอีหลีเด้แม่ แม่แอนจัดการให้หลาบเลย ซั่น คิดฮอดสายตาอรดีเด้ ว่าซั่น และแม่เอามาลงน่ารักที่สุดเลย บ้านนี้มีแต่แนวม่วนๆ ขึ้น เป็นตาฮักคักพี่น้องจ๋า ลงจากเวทีแล้ว อากาศมันร้อนนะแม่ บอยแบรนด์มาแม่หล่อมาก ว่าซั่นพี่น้องจ๋า โอ้ เป็นตาฮักคักพี่น้อง เทิงอ่านไปเทิงยิ้มไปกับบอสบอยซ้อแอน เป็นตาฮักซะแม่นสามีภรรยาเพิ่นเหมาะสมกัน เป็นตาฮักคักพี่น้องจ๋า คู่สร้างคู่สม คู่บุญบารมี เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เลยจ้า พี่น้อง เป็นตาฮักหลาย สามีกับบอสบอยกับซ้อแอนพี่น้อง แม่มาแล้วแม่ แม่ แม่เอาไหม แซ่บ่แม่ ไม้เรียวในมือแม่สั้น ซั่นพี่น้องจ๋า เป็นตาฮักคัก <laughs> เบิ่งไปเว้าไปยิ้มไปมีความสุขนำเพิ่นพี่น้อง เบิ่งบ่ได้ก็เป็นตาฮักบอสบอยกับซ้อแอนพี่น้องจ๋า พ่อบอยก็ส่งให้แม่แอนเบิ่งค่ะ คิดถึงคุณแอนยามเช้าจ้า น่ารัก FC ทั้งสองท่านนะคะ รักๆ นะคะ บอสบอยซ้อแอน แม่นพี่น้องจ๋า เป็นตาฮักคัก บอสบอยซ้อแอน ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ตลอดไปนะคะ เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางจ้า พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า มื้อนี้ก็เอาคลิปความน่ารักของบอสบอยกับซ้อแอนมาให้เบิ่ง เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย